Apple ปะทะ Samsung ใครจอสวยกว่าจอดีกว่ามาเทียบกันหน่อยค่ะ ในทั้งทาง Apple แล้วก็ Samsung เขาก็เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะคะ แล้วสเปคอีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนมักจะให้ความสนใจเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องของหน้าจอ เพราะหลาย ๆ คนก็จะบอกว่าเฮ้ยอยากได้มือถือหน้าจอดี ๆ ก็ไป Samsung เลย แต่อีกหลาย ๆ เสียงเนี่ยก็บอกว่าไม่จริงจอ Apple สวยกว่าดีกว่า แล้วสรุปแล้วเนี่ยมันต่างกันยังไง อันไหนมันสวยกว่า และที่สำคัญจอแบบไหนที่เหมาะกับเรามากกว่า เดี๋ยวคลิปนี้ใหม่มาเทียบให้ดูค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้นะคะ ว่าถ้าอยากได้จอสีสวยสีสดให้ไป Samsung แต่ถ้าอยากได้จอที่ดูแล้วสบายตาสีตรงให้ไป Apple แล้วคำนี้มันจริงหรือเปล่า ต้องบอกก่อนค่ะว่าภาพจำของ Samsung เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นจอ AMOLED ใช่ไหมซึ่งไอจอ AMOLED มันก็ย่อมาจากจอ OLED นั่นแหละค่ะ แต่ว่าที่เขาใช้ชื่อนี้เนี่ยก็เพื่อการตลาดแล้วก็การพัฒนาต่อยอดของเขา โดยจุดเด่นของจอ AMOLED เราเนี่ยก็คือให้ค่าสีที่ชัดมี contrast ratio ที่ค่อนข้างที่จะสูง จุดไหนที่ดำก็จะมืดสนิทค่ะ แต่ถ้าเป็นส่วนของ iPhone เนี่ยภาพจำของเขาก็จะใช้จอเป็น LCD หรือที่เราเรียกว่า Retina Display ข้อดีของจอ LCD เนี่ยแหละค่ะ ก็คือการที่เขาให้สีธรรมชาติไม่จัดจ้านเกินไปทำให้หลาย ๆ คนบอกว่าจอ iPhone ดูไปนาน ๆ แล้วสบายตากว่า แต่หลาย ๆ คนอาจจะลืมไปนะคะว่า Apple เองหลัง ๆ มาเนี่ยเขาก็หันมาใช้จอ OLED แล้วเหมือนกัน ซึ่งบริษัทที่ผลิตให้เขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ นั่นก็คือ Samsung นั่นเองค่ะ อ้าวแล้วทั้งคู่เขาเป็นคู่แข่งกัน แล้วทำไมเราถึงไปใช้จอเขาล่ะ ต้องเล่าก่อนนะคะว่าเหตุผลหลักๆที่ Apple เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้จอ OLED เพราะว่าเขาอยากจะพัฒนาจอของเขาเองเนี่ยให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ให้เทคโนโลยีอะไรต่างๆ มันเข้าไปอยู่ในจอได้ดีขึ้น ก็ต้องยอมรับนะคะว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ Samsung เองก็ยังเป็นเจ้าตลาดการผลิตจอ OLED อยู่ค่ะ ด้วยความที่คุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพของเขาอยู่ในระดับท็อปนะคะ มันก็เลยเป็นเหมือนการมัดมือชกนิดๆว่า Apple จะต้องเลือกใช้ Samsung ในการผลิตจอค่ะ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกกลัวว่าเฮ้ยแล้ว Apple เนี่ยเขาจะเสียเปรียบหรือเปล่าที่ไปให้ Samsung ผลิตจอให้ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าสัญญาของเขาเนี่ยเป็นแค่การจ้างผลิตจอเท่านั้น Samsung ไม่ได้มีสิทธิ์ในสินค้าของ Apple นะคะ Apple เขาก็จะบอกสเปคที่เขาอยากได้แล้วก็จะส่งต่อให้ Samsung ผลิต แถมบริษัทที่ผลิตนะคะ ก็ไม่ใช่ Samsung Electronics ที่ขายมือถือ แต่ว่าเป็นบริษัทลูกของทาง Samsung ที่จะใช้ผลิตจออย่างเดียวค่ะทำให้เรื่องสเปคต่างๆ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าเขาจะรับรู้สเปคถึงกันและกันจะมีการล็อบบี้กันหลังบ้านเพราะยังไงเขาก็จะต้องมีการรักษาความลับของลูกค้าค่ะ แต่เห็นอย่างนี้นะคะก็ไม่ใช่ว่าทาง Apple เนี่ยเขาจะยอมเสียเปรียบให้ Samsung ผลิตจอของเขาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทาง Apple เองก็เริ่มมีการดิวอยู่กับอีกหลายบริษัทค่ะ ทั้งบริษัท LG รวมถึงอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ก็คือบริษัท BOE Technology ซึ่งเป็นบริษัทผลิตจอยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อบริษัท BOE นะคะ แต่ใหม่มองว่าบริษัทนี้แหละค่ะอาจจะทำให้ การผลิตจอเนี่ยสะเทือนวงการ เพราะเขาก็มีรายงานออกมานะคะว่าใน iPhone 13 บางรุ่นเนี่ยเขาก็เริ่มใช้หน้าจอที่บริษัท BOE เป็นคนผลิตแล้ว รวมไปถึงตอนนี้ค่ะก็มีโรงงานของ BOE ทั้งหมด 3 แห่งที่เขาเปลี่ยนมาเป็นโรงงานผลิตจอให้กับ Apple อย่างเต็มตัว ก็ไม่แน่นะว่าในอนาคตบริษัท BOE จะมาเป็นคู่แข่งทางการตลาดของบริษัท Samsung ค่ะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่หมายว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เราจะได้ไม่เป็นการผูกขาดทางการค้าของ Samsung มากเกินไป แล้วก็ Apple เนี่ยเผื่อเขาจะได้เปรียบขึ้นมาหน่อยค่ะ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะเกิดคำถามในใจนะคะว่าอ้าวแล้วถ้า 2 แบรนด์เนี่ยเขามาใช้จอตระกูลเดียวกันแล้วเนี่ยความแตกต่างเขาจะยังมีอยู่ไหมเดี๋ยววันนี้เนี่ยใหม่มีทั้ง 2 รุ่นในมือนะคะ ก็คือ iPhone 13 Pro Max ที่เขาใช้หน้าจอเป็น Super Retina XDR กับ Samsung Galaxy S22 Series Ultra ที่ใช้จอมาเป็น Dynamic AMOLED 2X เดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูกันเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าทั้ง 2 รุ่นที่ใหม่เอามาในวันนี้เขารองรับ HDR เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะมาลองนั่งดู Netflix ให้ดูนะคะ การให้ภาพการมองเห็นสีเขาจะเป็นยังไง ก็เปิดพร้อมๆกันไปเลยนะคะ ไอจุดถ้าเพื่อนๆมองดูดีจุดที่มันดำๆมืดๆอ่ะแล้วจะมีดาววิบวับสว่างออกมาใหม่รู้สึกว่า Samsung ก็ทำให้เราเห็นดาวที่ชัดกว่านะคะทุกคนรู้สึกว่าจุดสีขาวๆที่อยู่ในที่มืดเขาค่อนข้างที่จะพุ่งกระแทกหน้าของเราออกมาเลย แต่พอเขาพุ่งมากๆเนี่ยไอตัวซับไตเติลที่เขาเป็นสีขาวอ่ะก็รู้สึกว่าเขาก็จะพุ่งแสบตาใหม่มากเกินไปเหมือนกันนะคะ เวลานั่งมองก็ตรงอย่างที่ iPhone เขาบอกแหละว่าจอของเขาอะดูแล้วสบายตากว่าก็สบายตากว่าจริงๆ ลองดูที่มันเป็นแบบมืดๆแล้วมีไฟสีส้มๆออกมานะคะ ก็จะรู้สึกว่า Samsung เขาให้สีที่กระเด้งออกมามากกว่า มีความลึกของสีมากกว่า อันนี้ก็อาจจะอยู่ที่ contrast ratio ด้วยนะที่ 2 รุ่นเนี่ยให้มาไม่เท่ากัน Samsung รุ่นนี้ให้มาที่ 3 ล้านต่อ 1 ค่ะ ส่วน iPhone รุ่นนี้ให้มาที่ 2 ล้านต่อ 1 สีของ Samsung อ่ะค่อนข้างที่จะพุ่งแบบตรงไหนมืดก็มืด ตรงไหนสว่างก็สว่าง แต่ดูรวมๆแล้วใหม่ก็รู้สึกว่า iPhone ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะคะ ก็ให้ค่าสีที่ดี ถ้ามองเครื่องเดียวเปล่าๆเนี่ยก็สวยทั้งคู่เลย แต่จะมีจุดนี้นิดนึงตรงที่ใหม่รู้สึกว่า Samsung เขาตัดขอบเงาตัดขอบรายละเอียดต่างๆ ได้ดีกว่านะคะ แต่ที่ใหม่บอกว่า Samsung เนี่ยดูให้รายละเอียดมากกว่า อันนี้มันก็อยู่ที่สเปคของหน้าจอด้วยนะคะ เพราะว่าของ Samsung เองเนี่ยก็ให้มาถึง Quad HD Plus ซึ่งให้มามากกว่า iPhone ทั้งๆที่หน้าจอของเขามีขนาดที่ใหญ่กว่าค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองดู MV อีกสักหนึ่งเพลงนะคะ เอาเป็นเพลงที่สีสัน colorful ไปเลย เราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงมันเป็นยังไง สีให้ค่าสีที่ตรงด้วยกันทั้งคู่นะคะใหม่ไม่รู้สึกว่า iPhone เขาจะดูdrop กว่า Samsung แต่อย่างใดเลย แต่ว่าอาจจะหลายๆเม็ดสีที่ทำให้รู้สึกว่าสี Samsung อ่ะมันจัดกว่า มันจ้านกว่า อันนี้ก็อาจจะอยู่ที่สเปคด้วยค่ะ เพราะว่าทาง Samsung รุ่นนี้เขาให้มาอยู่ที่ 500 พิกเซล per inch ในขณะที่ iPhone ให้มาที่ 158 พิกเซล per inch ค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่า pixel per inch คืออะไรนะคะ เขาก็คือค่าความหนาแน่นที่หน้าจอจะแสดงรายละเอียดออกมาได้ ให้ลองนึกถึงเป็น Post-it 1แผ่น กระดาษแผ่นหนึ่งมีแค่ 10 ช่องกับมี 20 ช่อง ไอ้ 20 ช่องก็จะต้องแสดงสีที่ดีกว่าใช่ไหมคะ ถ้ายิ่งพิกเซลยิ่งมีตารางเยอะมันก็จะทำให้เราได้เห็นสีที่มีหลายจุดมากกว่า มีการไล่ระดับที่ดีกว่า มันก็เป็นเหตุผลของหน้าจอเขาด้วยแหละ Apple ถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนมาใช้จอ OLED แล้วเนี่ยเขาก็ยังคงคอนเซปต์ความ True Tone ของเขาความมองแล้วสบายตาให้สีจริงอยู่ก็ถือว่ายังคงเอกลักษณ์ของตัวเองได้ค่ะ ส่วนเอกลักษณ์ของ Samsung เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าสีเขาสดจัดจ้านมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ทุกคนแต่ตอนเนี้ยมองไปมองมาแล้วอะ iPhone ก็สีสวยเหมือน Samsung เลย เอาจริงๆเมื่อกี้ใหม่ดู 2 แบบ คือตอนแรกอะถ้าเราดูในห้องที่ปิดไฟมืดสนิทอะจะเห็นว่าตัว Samsung สีเขาพุ่ง สีเขาเด่นออกมาจริงๆ จุดไหนที่สว่างก็สว่างพุ่งออกมานำ iPhone นะคะ แต่พอลองเปิดไฟในห้องแล้วก็ลองจำลองบรรยากาศว่าอยู่ในที่ที่แสงจ้าๆเนี่ยใหม่กลับรู้สึกว่าตัว iPhone ทำได้ดีกว่าทั้งๆที่ตามสเปคของเราเนี่ย Samsung รุ่นนี้สามารถให้ความสว่างหน้าจอสูงสุดได้อยู่ที่ 1,750 nit ในขณะที่ iPhone นะคะให้ความสว่างสูงสุดมาอยู่ที่ 1,200 nit แต่พอใช้งานจริงๆในที่สว่างจ้าเนี่ยใหม่รู้สึกว่าตัว iPhone สู้แสงได้มากกว่า อันนี้เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามาใน iPhone รุ่นนี้นะคะว่าเขาจะสามารถเพิ่มความสว่างหน้าจอได้ถึง 25% เวลาที่เราอยู่ในที่ที่แสงจ้าๆเพื่อนๆดูแล้วเห็นภาพเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ หรือว่ารู้สึกว่ารุ่นไหนสู้แสงได้มากกว่าก็คอมเมนต์มาแชร์กันค่ะไหนๆมา test เรื่องจอให้ทั้งทีนะคะ จะให้ test แต่ที่เป็นวิดีโอเนี่ยก็คงจะไม่ได้เนอะก็ขอ test อีกอย่างหนึ่งเป็นการอ่านอะไรเร็วๆ เป็นการไถ feed ต่างๆ ซึ่งใหม่ได้ลองเปิดเว็บตูนมานั่งอ่านดูแล้วนะคะ ความรู้สึกใหม่เนี่ยรู้สึกว่า iPhone ทำได้ดีกว่าในความรู้สึกใหม่นะ เวลาเราหยุดอ่านแล้วตัวอักษรเขามีความคม มีความชัดมากกว่า มีความใสมากกว่า พอเทียบกับ Samsung เราเนี่ยบางทีก็รู้สึกว่าเฮ้ยตาเราเบลอๆหรือเปล่าทำไมไม่ค่อยโฟกัสตัวอักษรเลยตัวอักษรดูไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ยังมีสิ่งที่ Samsung ทำได้เด่นแล้วก็ดีมากๆเลยก็คือเรื่องของความสดของหน้าจอ แม่สีต่างๆเนี่ยถ้าเทียบกันดูสีฟ้าของ Samsung ก็คือฟ้าแบบฟ้าฟ้าแบบจัดจ้าน สีแดงก็คือแดงเด่นกระแทกออกมานะคะ ถือว่าเป็นข้อดีของ Samsung อยู่ แต่ถ้าให้ใหม่เลือกนะ ถ้าเราเป็นสายอ่านไวๆอ่านแล้วก็แบบปัดเร็วๆเนี่ยก็จะไปใน iPhone ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคนอ่านช้าๆ ค่อยๆอ่าน ค่อยๆดูสี Samsung ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน อีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนมักจะเป็นกังวลนะคะ ก็คือเรื่องของหน้าจอ Burn In ซึ่งทั้งสองแบรนด์นะคะเขาก็ใส่เทคโนโลยีที่จะช่วยลดปัญหาการ Burn In ของหน้าจอแล้วแหละ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าไม่อยากจะเปิดแสงสุดอัตโนมัติตลอดเวลานะคะ เขาก็มี Adaptive Mode ที่จะช่วยปรับแสงสว่างให้เราอัตโนมัติตามค่าแสงที่เราอยู่ เจ้าเทคโนโลยีนี้ก็จะช่วยลดปัญหาการ Burn In ของหน้าจอได้ค่ะ สรุปแล้วใครเป็นเจ้าของหน้าจอที่ดีที่สุดนะคะ โดยความรู้สึกส่วนตัวใหม่ก่อนละกันใหม่รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ใหม่ตอบโจทย์ iPhone มากกว่า แล้วจากการลองใช้งานดูใจใหม่ก็ยังรู้สึกชอบ iPhone มากกว่านะ เนื่องจากใหม่เป็นคนที่ค่อนข้างจะไถฟีดโซเชียลตลอดเวลาค่ะทุกคน ดูรูป IG เอ่ยไถ Facebook ดูคลิปวิดีโอต่างๆ ใหม่ก็รู้สึกว่าเราเล่นโซเชียลทั้งวันอะการที่เราดูหน้าจอ iPhone ที่ให้ค่าสีที่มันสบายตากว่าไม่ได้จัดจ้านจนเกินไปอะมันตอบโจทย์กับตาใหม่มากกว่า อีกอย่างก็คือใหม่เป็นคนที่ชอบเล่นโซเชียลในที่ที่มันค่อนข้างสว่างค่ะทุกคนไม่ได้เป็นแบบสายปิดไฟดูหนังก็เลยรู้สึกว่าหน้าจอ iPhone เหมาะกับใหม่มากกว่า แต่ใหม่ก็คิดว่า Samsung ก็ยังตอบโจทย์กับเพื่อนๆอีกหลายกลุ่มนะคะ ถ้าใครที่ชอบดูหนังในที่มืดๆเนี่ยไป Samsung เลยค่ะ สีเด่นสีกระแทกหน้าแน่นอน หรือชอบดูหนังที่มัน dark ๆหน่อย เรื่องที่มันแบบดูมืดๆหน่อย หรือว่าอยากจะไปดูดาว อยากจะดูแบบ National Geography ก็ Samsung ให้สีที่เด่นกว่า รวมถึงใครที่รู้สึกว่าจอที่มันสีสดๆ สีชัดๆ สีเด่นๆ สีกระแทกหน้าคือสีที่สวย คุณไป Samsung เลยค่ะ คุณจะถูกใจแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะคะดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าเฮ้ยฉันแบบชอบสีของ iPhone หรือชอบสีของ Samsung มากกว่ากัน หรือใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อ iPhone หรือ Samsung ดีก็ให้คลิปนี้เป็นตัวช่วยตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ใหม่ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย